คลิปเสริมนะครับ ลืมให้ดูฟังก์ชันของพัดลมนะฮะ อันนี้เรียกว่า Flicker นะครับ นี่ อันนี้ปรับใน Lenovo Vantage นะครับ เรียกว่า Flicker ต่อมา Breathe นะครับ นี่ก็ธรรมดานะ Breathe นะครับ แล้วเราก็เลือกอันนี้ครับ นี่ Wave เนี่ยครับ Wave Wave นะไหมแดงเขียวนะครับ Wave แล้วก็มาเป็นสเปกตรัมครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่สวยมากสเปกตรัมฮะ ข้างนี้ก็มีนะ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ยฮะสเปกตรัมนะครับ เนี่ยฮะสเปกตรัม นะฮะ ต่อมาครับชื่อCPU temperature คือ สีจะเป็นตามอุณหภูมินะฮะ ถ้าอุณหภูมิเย็นก็เป็นสีฟ้านะครับ นี่สีฟ้าอยู่นะครับ ถ้าร้อนก็จะเป็นสีแดงนะครับต่อมา อันต่อมาเรียกว่า rainbow ครับผม นี่ rainbow ฮะ นี่ฮะ พี่ต้อม rainbow ครับ เนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่เห็นไหมสรุปคือมีพัดลม 4 ดวงนะครับ 4อันนะครับ ส่วนการ์ดจอเขียวตลอดครับ ติดเขียวตลอดนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะโลโก้อายเหรอ ขอดูโลโก้หน่อยนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็ปรับได้ในโปรแกรมเหมือนกันนะฮะ นี่ผมชอบ rainbow ผมชอบพี่ต้อม rainbow โอเคนะครับ สวัสดีครับ Lenovo Legion Tower 5i ครับผมนะ Lenovo Vantage สวัสดีครับ